สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 5 กรกฎาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็นเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เอาได้ยังไงเชลซีเตรียมดึงเด็กเก่าค่าตัว 38 ล้านปอนด์กลับทีมนะโดยเชลซีตกเป็นข่าวว่าพยายามหาทางเซ็นสัญญากับทางอดีตดาวรุ่งทีมอย่างทางวาเลนติโน ริฟราเมนโตแบ็คขวาจากทางเซาท์แฮมป์ตันกลับมาร่วมทีมสำหรับทางริฟราเมนโตถูกทางเชลซีขอขายกับทางเซาท์แฮมป์ตันด้วยค่าตัว 5 ล้านปอนด์ในปี 2021 และก็มีออปชั่นในขณะขอซื้อคืนในขณะที่ซัมเมอร์นี้นิวคาสเซิลได้แสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแข้งวัย 20 ปีรายนี้แต่ข้อเสนอทั้ง2ครั้งดันถูกปฏิเสธไปทั้งหมดซึ่งข้อเสนอล่าสุดอยู่ที่ 21 ล้านปอนด์เท่านั้นล่าสุดทางเมลออนไลน์นะฮะรายงานข่าวว่าเชลซีนั้นกำลังยื่นข้อเสนอ 38 ล้านปอนด์สำหรับทางลิฟาเบนโตให้กับเชลซีตันพิจารณาและตอนนี้สิงห์บลูก็ได้หารือเกี่ยวกับข้อตกลงส่วนตัวกับอดีตดาวรุ่งของพวกเขาแล้วแม้ว่าทางลิฟาเบนโตจะไม่มีโอกาสในการลงสนามในการลุยโปรแกรมบอลให้กับทางทีมชุดใหญ่ของเชลซีก่อนย้ายไปที่เซาท์แฮมป์ตันแต่ว่าเขาก็ได้รับคะแนนอยู่ในระดับที่สูงในการเล่นให้กับทีมอะคาเดมี่ของสิงห์ครามเชลซีทั้งนี้หลังจากที่ย้ายไปที่ถิ่นเซนต์แมรี่อดีตเด็กปั้นเชลซีก็กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นของเซาท์แฮมป์ตันอย่างรวดเร็วก่อนที่จะได้รับอาการบาดเจ็บหนักเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2022 ซึ่งทำให้เขาต้องพักรักษาตัวนานมากถึง 13 เดือนก่อนจะกลับมาเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกช่วง 2 นัดสุดท้ายเมื่อฤดูกาลที่แล้ว พอสแจงแฟนสิงห์หมั่นเช็คจอรอฟังขาเข้าคนใหม่ได้เลยโดยทางมาริซิโอ โปเชตโนเฮดโค้ชเชลซีทิ้งเงื่อนไขเงื่อนงำนะว่าตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ยังไม่ปิดฉากง่ายๆเหล่าสาวกรีบไปเติมสัญญาณอินเทอร์เน็ตและก็ตั้งแจ้งเตือนให้ดีเพราะคงสั่นบอกข่าวดีอีกหลายเที่ยวเลยทีเดียวซึ่งพอสได้ขาเข้ามาแล้วถึง2รายก็คือคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูจากทางแอร์บาเรซิกและก็นิโคลัสแจ็กสันแห่งบิยาเรอันรับขวัญบอสอาร์เจนไตขณะที่ขาออกเป็นกระบุงเมื่อทางเอ็นโกโรกองเต้เมสันเมาส์เอดูอาร์แมนดี้มาซิโอโควาซิสไคส์ฮาเวิร์ดโรเบนลอฟตาชีคคาริดูโคริบอรี่และก็ล่ำๆเนี่ยจะมีเซอร์เซซ่าอาสริโกต้าอีกหนึ่งคนนะโดยมันยังไม่ได้ปิดฉากเรื่องตลาดซื้อขายในครั้งนี้หรอกนะทั้งเรื่องของขุมกำลังและก็สโมสรต่างทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างน่าทึ่งที่นี่เพื่อจะให้ทุกคนมาซ้อมร่วมกันโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเมื่อได้มาอยู่ด้วยกันมันก็จะเป็นสถานการณ์อันสมบูรณ์แบบเพื่อจะทำงานและก็พัฒนาแนวทางที่เราต้องการจะปรับตนเองเพื่อจะเล่นในสนามแห่งนี้มันน่าตื่นเต้นสำหรับทีมเพราะว่าเรานั้นปลาบปลื้มใจเมื่อมีแข้งคุณภาพดีเปี่ยม ขีดความสามารถและก็พรสวรรค์สูงขณะเดียวกันพวกเขาเองก็มีความต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของเราอย่างสโมสรแห่งนี้และก็เปิดใจพร้อมจะช่วยทีมประสบความสำเร็จตามที่เขาต้องการ พร้อมกันนั้นทางพอชยังโหมโรงนะว่าถึงเกมเปิดฤดูกาล 2023-2024 เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ทำบิ๊กแมตช์กับทาง Liverpool 13 สิงหาคม ทันทีเลยว่ามีเวลาเพื่อจะให้เข้าที่เข้าทางที่สุดแล้วมันจะเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจแต่แม้ว่าจะใกล้จะเกิดขึ้นแล้วแต่ก็ยังถือกลไกก่อนอื่นเลยเราต้องพบกับนักเตะต้องเริ่มทำงานจากนั้นก็ทัวร์อเมริกาซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อในการได้เจอกับแฟนบอลทุกๆคนในครั้งนี้ เราจะพร้อมสำหรับเกมนัดแรกกับทาง Liverpool และมันก็น่าตื่นเต้นเหลือเกินในการได้แข่งระดับพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เราจะต้องเจอกับทีมที่ดีมากอย่างทาง Liverpool ผมทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีจากในอดีตตอนนี้มันสำคัญที่เราจะต้องจินตนาการตนเองที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เรารู้จักสนามแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีและเราเองก็รู้ว่าเมื่อร่วมมือกับทางแฟนบอลจะสามารถสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นมาได้มากมายขนาดไหนโดยการที่ทางเอเชียนแฮนดิแคป กล่าวล่วงหน้า1เดือน Liverpool ต่อลูกครึ่งควบนะฮะในครั้งนี้ ลอฟตาชิกหวังบทบาทใหม่ที่มิลานรุ่งเรืองนะโดยทางบรูเบน ลอฟตาชิกกองกลางป้ายแดงเอซีมิลานเปิดใจว่าการย้ายออกจากทางเชลซีที่ตนเองสังกัดร่วม2ทศวรรษเหมือนการก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนก็อยากจะให้บทใหม่ระดับอาชีพในต่างแดนเป็นไปอย่างราบรื่นในครั้งนี้โดยมิดฟิลด์ในวัย 27 ปีเป็นหนึ่งนักเตะที่ถูกทางสิงห์บลูพิจารณาขายออกเพราะสัญญากำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายโดยเสนอราคาจากเด็กปั้นจากทีมเยาวชนอยู่ที่ 20 ล้านยูโรแบ่งเป็นก้อนหลัก 16 ล้านยูโรและส่วนเสริมอีก 4 ล้านยูโร ซึ่งการเปิดปากผ่านทาง AC มิลานทีวีทาง RLC ยอมรับเลยนะว่าใจหายกับการออกจากทางสังกัดแม่ที่ปักหลักอยู่นานแต่การผจญภัยครั้งใหม่ก็เติบโตทั้งฐานะนักเตะและก็ลูกชายของเขาผมอยู่กับทางเชลซีมากกว่า 20 ปีแทบจะทั้งชีวิตนี่จึงเป็นช่วงเวลาพิเศษของตนเองว่าท้ายที่สุดแล้วก็แยกทางจากสโมสรเริ่มต้นบทบาทใหม่ของชีวิต ที่ผ่านมาโดนปรับนะฮะไปเล่นอยู่หลายตำแหน่งตลอดอาชีพการค้าแข้งระบบการเล่นที่แตกต่างกันไปบีบไม่ต้องสลับยืนนั่นนู่นนี่บ้างส่วนตัวรับก็ได้รับเรื่องนั้นจริงๆแต่ผมเนี่ยชอบตำแหน่งที่ตนเองสามารถแสดงผลงานออกมาดีที่สุดได้จุดที่มีอิทธิพลต่อเกมที่สุดแล้วนั่นคือกองกลางแบบวิ่งขึ้นลงจากกรอบเขตโทษฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งมันคือจุดที่สามารถช่วยทำประตูวิ่งคุมแดนหลังและก็อาศัยศักยภาพร่างกายตัวเองให้เกิดประโยชน์นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมต้องการจะมาเล่นในลีกใหม่นี้ลอฟตัสชีกถือเป็นลูกหม้อเชลซีอีกหนึ่งรายที่ออกจากสโมสรซัมเมอร์นี้ร่วมกับทางเมสันเมาส์และกำลังไปตรวจร่างกายเพื่อเปิดตัวฐานะแมนยูในครั้งนี้นั่นเองนะ จูเว่เมินมาซาราอุยขอแข้งเก๋าเซเรียอาดีกว่านะ โดยจูเวนตุสปฏิเสธข้อเสนอในการโอกาสคว้าตัวนุสชาอีมาซาราอุยแบ็คขวาบาเยิร์นมิวนิกตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ตอิตาเลียซึ่งทางราฟาเอลราปีเมนซาเดินทางไปที่สโมสรจูเวนตุสโดยประเด็นสำคัญคือการถกอนาคตพอบ็อกบ้าซึ่งบทสรุปนั้นออกมาว่ากันว่านักเตะทีมชาติฝรั่งเศสจะไม่ย้ายออกจากทีมไปโดยการหารือรอบดังกล่าวปิดท้ายด้วยปิจาเมนต้าเสนอมาซาราอุยให้เบียงโคเนรีพิจารณากระนั้นทีมดังของตูรินปฏิเสธโดยที่ให้เหตุผลว่าอยากได้แบ็กที่มีประสบการณ์ในเซเรียอามากกว่าซึ่งกรณีดังกล่าวทำให้สกายอิตาเลียเชื่อว่าจูเวนตุสเล็งไปที่นาอิตาน นาเดชกองกลางกายารีที่สามารถโยกไปยืนริมเส้นทางด้านขวาได้และก็เป็นนักเตะในแบบที่แม็กอาริกีชื่นชอบเพราะมีการเล่นเป็นไปตามที่โค้ชจูเวนตุสต้องการนอกจากนั้นยังมีชื่อของทิโมธีคาสเตยาของเลสเตอร์ซิตี้แต่ติดปัญหาเพราะว่าจิ้งจอกสีน้ำเงินอยากจะขายขาดในราคา 15 ล้านยูโรผิดกับจูเว่ที่ต้องการยืมตัวพร้อมเงื่อนไขในการเซ็นสัญญาในอนาคตอันใกล้นี้ เอาได้ยังไงบอกเลยว่าด่าบทไม่สนลูกใครซีเยสสวน3คำถึงอัลนาเซอร์หลังโดนแฉเจ็บเข่าทำดิวพังกลางอากาศซะอย่างนั้น โดยงานนี้นะผม3คำสั้นๆแต่สะดุ้งเฮือกนะฮะสะเทือนไปไกลเป็นพันกิโลโดยงานนี้ทางฮาคิมซีเยชมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกของเชลซีโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นสั้นๆ3คำแต่ทำเอาสะดุ้งไปไกลถึงซาอุดิอาระเบียกันเลยทีเดียวโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวเปิดเผยได้ว่าอัลนาเซอร์ทีมในซาอุดิอาระเบียได้ตัวแข้งรายนี้ไปแล้วแต่ดีลพังเพราะว่าการตรวจร่างกายแสดงให้เห็นว่าซีเยสไม่ผ่านการตรวจสอบทดสอบและก็มีปัญหาที่บริเวณหัวเข่าและก็ทำให้การเซ็นสัญญาไม่เกิดขึ้นจริงซึ่งล่าสุดซีเยสก็ได้โพสต์ภาพที่เจ้าตัวไปเตะฟุตบอลพร้อมข้อความ Knee problem right หรือที่แปลว่าเจ็บเข่าอย่างนั้นหรอทำเอากลายเป็นประเด็นทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับดีลนี้กันแน่ ปิดฉาก 18 ปีเมสันเมาส์ประยาวถึงแฟนเชลซีหลังเตรียมซบแมนยู โดยงานนี้ทางเมสันเมาส์ตัวรุกลูกหม้อของทีมเชลซีโพสต์วิดีโอผ่านอินสตาแกรม เมสันเมาส์อำลาและก็ขอบคุณสตาฟโค้ชเพื่อนร่วมทีมรวมถึงแฟนบอลสิงห์บลูพร้อมยืนยันว่าการย้ายไปที่แมนยูคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับทางอาชีพของเขาในตอนนี้ หลังตกเป็นข่าวมาหลายสัปดาห์ล่าสุดทางแมนยูก็จ่อที่จะปิดดีลในการคว้าเมสันเมาส์เข้ามาร่วมทีมเป็นการเสริมทัพรายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยค่าตัว 55 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 5 ล้านปอนด์โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแข้งทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปีเดินทางไปตรวจร่างกายที่แคริงตันที่สนามซ้อมของทัพปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะมาอัปเดตด้วยการกล่าวคำอำลาถึงทีมดังแห่งกรุงลอนดอนใจความนะว่าสวัสดีครับแฟนบอลเชลซีทุกคนจากข่าวที่ปรากฏตลอด 6 เดือนหลังการกล่าวลาครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์แต่นั่นก็ไม่ทำให้ผมเจอเรื่องง่ายขึ้นในการบอกว่าผมตัดสินใจออกจากทางเชลซีแล้ว โดยแฟนเชลซีสมควรได้รับมากกว่าการกล่าวอำลาผ่านตัวอักษร ดังนั้นผมจึงต้องการบอกกับพวกคุณโดยตรงเลยว่าผมเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งมากแค่ไหนกับการสนับสนุนตลอด 18 ปีที่ผ่านมา ผมรู้ว่ามีบางคนที่ไม่มีความสุขกับการตัดสินใจในครั้งนี้ แต่มันก็คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วสำหรับอาชีพการค้าแข้งปัจจุบันของผม ผมอยากจะขอบคุณ Academy ของเชลซีที่มีอิทธิพลอย่างมากตั้งแต่ผมยังเด็ก รวมถึงผู้จัดการทีมทุกคนที่ผมเคยร่วมงานด้วยทั้งโทมัส ทูเคิล แฟรงค์ แลมพาร์ด และก็เกรแฮม พอชเตอร์ และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยนะครับ